คนเราเนาะเกิดมา เนาะ ย่อมมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นผู้ติดตามเนาะ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมตัวนี้เนาะ ก็หมายถึงความประพฤติการกระทำของเรานั่นแหละ เนาะ โดยเป็นเหตุ เพราะฉะนั้น เราจะมาสร้างเหตุเรียนรู้เหตุนะที่มันไม่ดีแล้วก็แก้ไขเสีย พัฒนาเหตุนั้นเนาะ ให้เป็นฝ่ายกุศลกรรมเนาะ หรือการกระทำแต่ความดีความเจริญเนาะ นำสติปัญญานำความรู้นะ มาใส่ใจตนให้ได้ เนาะ เพราะฉะนั้นนะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุคคลอื่น เนาะขึ้นอยู่ที่ตัวเราการกระทำของเรา เนาะ คน ย่อมนำปัญหามาสู่ตนเองและ นำปัญหามาสู่คนรอบข้าง ถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่ดี มันก็จะเดือดร้อนเนาะ ถ้าคนทำความดีไปอยู่สังคมไหนอยู่ตรงไหนก็จะร่มเย็นเป็นสุขเนาะ นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้น ความดีหมายถึงความเย็นสบายนะ ไปอยู่สังคมไหนก็ร่มเย็นถ้าความไม่ดีก็จะ เผาตัวเองแล้วก็ลามไปเผาคนอื่นเหมือนเส้นไฟ นะ เพราะงั้นความดีเปรียบเหมือนน้ำเนาะน้ำเย็นๆเนาะเห็นไหม เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ตัวเรา ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวนี่นะ เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเรา จงตั้งใจแก้ไขพัฒนา ในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามให้มันดีมันงามเนาะ เพราะฉะนั้น ธรรมะ จริงๆเนี่ยเป็นเรื่องของชีวิตเป็นเรื่องของตัวเรา เนาะ หลวงตาเคยพูดตลอดถ้าไปขอคนอื่นก็เป็นหนี้คนอื่นถ้าคนอื่นให้ไม่เป็นหนี้ ถ้าเราไปขอปุ๊บจะรู้สึกเป็นหนี้ทันที ฮะ จำไว้ อะ เพราะฉะนั้น ขอให้ระมัดระวัง เนาะ หลวงตาเคยสอนตลอด ให้เป็นคนที่มีน้ำใจ เนาะ ถ้าคนมีน้ำใจหมายถึงคนมีคุณธรรม นะ เห็นไหม หมายถึงคนที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมมีทุกสิ่งทุกอย่างมีศีลมีธรรมเพราะศีลธรรมจะมีความเมตตามีน้ำใจ เนาะ ฮะ อย่าไปเที่ยวแก้ใครแก้ที่ใจตัวเองแก้ที่การกระทำของตัวเราเองเท่านั้น เนาะ พระพุทธเจ้าบอกตลอดว่าอัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ฮะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นคำว่าตนนี่แหละเนาะ เราต้องกลับมามองที่จิตใจตนที่นิสัยตนที่จะพัฒนา อะ เดินไปตามคันลองคองธรรมเดินตามรอยบูรพาจารย์ครูบาอาจารย์ เดิน ตามรอยของพระพุทธเจ้า เรียกว่า เดินตามรอยตถาคต อะ เราก็จะมีแต่ความดี ความร่มเย็นเนาะเป็นสุข ความร่ำรวย ไม่ได้หมายถึงคนเป็นคนดี นะ ความยากจนไม่ได้หมายถึงว่าเป็นคนชั่ว นะ จำไว้ คนมีความรู้ก็ไม่ใช่เป็นคนมีคนดีความดี คนไม่มีความรู้ เป็นคนดีก็เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นความดีหมายถึงคนที่มีจิตใจที่มีคุณธรรม มีศีลมีสัจจะบารมีเนาะ เรา จะอยู่ตรงไหนก็ได้แต่ความดีจะไม่เสื่อมถอยจากจิตใจเรา เราจะนอนข้างถนนก็นอนได้นอนอยู่กับต๊อบไม้ไผ่ผุๆก็อยู่ได้ ถ้าเรามีความดี จำไว้ ตัวหลวงตาเองไม่ได้หวั่นไหวเลย เมื่อก่อนเขาอยู่ในป่าในเขา อยู่คนเดียวก็อยู่ได้ อะ ตกระกำลำบากฝนตกเนี่ยนั่งยองๆยันแจ้งมันเปียก เห็นไหมเราก็อยู่ได้ด้วยความดีด้วยความอดทน นะ ไม่เคยได้ไปเรียกร้องความยุติธรรมจากใครเลย นะเพราะเราเนี่ยยุติธรรมกับตัวเราเอง อะ เราพอใจ ในความดีในคุณธรรมด้วยศีลในธรรม นะ เพราะฉะนั้น เราจะอยู่ในฐานะไหน ก็ขอให้เราเป็นคนดี นะ นั่นแหละ เรียกว่า เป็นบุคคลที่ มีความดีเป็นที่ยึดเหนี่ยว นะ นั่นแหละเรียกว่าคนที่มีศีลมีธรรมมีคุณธรรมน้ำเม็ด เนาะ เพราะฉะนั้น ผู้มีศีลย่อมไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนั่นเองเนาะ ขอให้พวกเราจงหมั่น